สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ วันนี้ก็จะมามาชมรถครอบครัวกันสักหนึ่งคันนะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมีหลายคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัว พี พี วี ขนาดใหญ่นะครับ Toyota Fortuner Legender นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ นะครับ เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับ ตัดกับสีดำนะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ของเครื่อง พันสี่ นะครับ ก็ว่าได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวคุณภาพรถเนี่ยบอกเลยว่าเป็นรถเกรดป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับ ไมล์อยู่ หกร้อย กว่าโลเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยไม่ใช่รถ test drive นะครับ เป็นรถ demo นะครับ รถ demo คืออะไรนะครับ รถ demo ก็คือรถที่อ่าจอดนะฮะ จอดนะครับอ่าตั้งขาย อ่าต้องบอกว่าจอดโชว์นะครับ จอดโชว์นะครับ ที่อยู่หน้าโชว์รูมนะครับ ไม่โดนแดด ไม่โดนฝนนะครับ เป็นจอดโชว์ในห้องแอร์สวยๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ทางบริษัทเพชรยนต์เราเนี่ยก็ไปซื้อมานะครับ ซื้อมานะครับ แล้วก็นำมาขายนะครับสำหรับใครที่กำลังหานะครับในส่วนของ Toyota Legender นะครับ ตัวรถเนี่ยมีพร้อมแล้วนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องรอรถ สามถึงสี่ เดือนอ่า สามถึงสี่ เดือนนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ารถสวยมากนะครับ คุณภาพนะฮะ ป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับ รับรองนะครับว่าที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับ เป็นตัวรถเดิมๆนะครับ ประวัติการเฉี่ยวชนไม่มีอย่างแน่นอนนะครับ วารันตีอยู่ศูนย์เต็มนะครับ อยู่ศูนย์เต็มเลยเหมือนออกป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ รายละเอียดโดยรวมนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถเกรดป้ายแดงนะครับ ไม่มีตำหนิสักจุดนะครับ เป็นรถใหม่เลยนะครับ เป็นรถใหม่นะครับที่อ่าเป็นตัว demo นะครับที่จอดตั้งโชว์ในโชว์รูมนะครับสวยๆนะครับคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ สีขาวมุกนะครับ หลังคาสีดำนะครับ เป็นหลังคา black top นั่นเองนะครับสำหรับ Toyota Legender สองจุดสี่ นะครับ Sigma โฟร์ คันนี้นะครับ คันนี้เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ออปชั่นโดยรวมนะครับ ก็ลูกค้าเนี่ยน่าจะพอค้นหากันมาบ้างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกล้องหน้าหลังนะครับ กล้องหน้าหลังนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ รอบตัวรถนะครับ ฝากระโปรงเนี่ยก็สามารถคลิก control ได้นะครับ คลิก control ได้นะครับ ก็เป็นการคลิกเปิดนะครับ ฝากระโปรงท้ายก็เป็นแบบระบบไฟฟ้านะครับ ตัวโครงสร้างเนี่ยจริงๆอ่ะไม่ต้องดูก็ได้นะครับสำหรับคันนี้นะก็คือรถเกรดป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับ ออปชั่นครบจัดเต็มนะครับ ก็มีทั้งในส่วนอของเครื่อง สองจุดแปด นะครับ แล้วก็เครื่อง สองจุดสี่ เลยนะครับ ก็เป็นเกรดป้ายแดงทั้งหมดนะครับ ไมล์อยู่ที่หกร้อยกว่าโลเท่านั้นนะครับ เป็นไมล์หลักร้อยนะครับ แล้วก็หลักพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับ รถสวยมาก บอดี้เดิมๆ โครงสร้างเดิมๆนะครับ ประวัติการเฉี่ยวชนไม่มีนะครับ วารันตีอยู่ศูนย์เต็มนะครับ ห้าปี หนึ่งแสนห้าหมื่นโลนะครับ ทุกคันนะครับ สภาพป้ายแดงแผ่นเพจเนี่ย สติกเกอร์ยังไม่ลอกไม่ร่อนเลยนะครับ รถยังไม่ได้ถูกการใช้งานนะครับ รถยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ตัวโครงสร้างออปชันเนี่ยถือว่าครบจัดเต็มนะครับ เป็นรถอ่าต้องบอกว่าเป็นรถของทาง Toyota นะครับโดยตรงนะครับ ตัวนี้นะครับออปชันภายในก็ถือว่าครบนะครับ ระบบการลื่นไถล Eco Mode Power Mode นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะฮะคันนี้เครื่อง สองพันสี่ นะครับ ด้านในเนี่ยตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยจะเป็นโทนสีดำนะครับ ตัดกับสีออกน้ำตาลน้ำตาลเล็กน้อยนะครับ เป็นโทนเดิมๆนะครับ เบาะหนังนะครับ เบาะหนังนะครับ สีดำทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัดกับสีแดงๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ออกสีเลือดหมูเล็กน้อย ดีไซน์สวยงามนะครับสำหรับคันนี้เครื่อง สองพันสี่ ภายในเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆ ไมล์หกร้อยกว่าโลเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเนี่ยโทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ เบอร์โทรของผมเนี่ยสามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ โครงสร้างเนี่ยเดิมแท้ทั้งคัน ประวัตินะครับ รับรองว่า ยังไม่มีในศูนย์เลยนะครับคันนี้นะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยยังไม่ได้ทำการตรวจเช็คเลยนะครับ เพราะว่ารถยังวิ่งไม่ถึง หนึ่งพัน โลเลยนะ ยังไม่ถึง หนึ่งหมื่น โล หนึ่งพัน โลเลยนะครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าบอดี้เดิมสวยมาก นะครับ โครงสร้างเดิมๆ ล้อแม็กเดิมๆนะครับ คันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นน้องๆป้ายแดงเลยครับ อ่า จริงๆแล้วเป็นรถป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นรถป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างเครื่องยนต์กันสักหน่อยละกันเนาะ อ่ะ มาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ก็ผมไม่ได้พกกุญแจมานะครับ ก็มาดูโครงสร้างกันแล้วกันนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นสภาพบอดี้ป้ายแดงนะครับ ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ เอ บี เอส นะครับ ห้องเครื่องสะอาดนะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ น็อตเนี่ยไม่มีร่องรอยของการถูกไขอย่างแน่นอนนะครับ เป็นเครื่องเดิมๆนะครับ ประวัติการเฉี่ยวชนไม่มีนะครับ เป็นรถบอดี้เดิมๆ โครงสร้างเดิมๆนะครับ รถจากป้ายแดงสวยมากนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับสำหรับอ่า Toyota Legender คันนี้นะฮะ นะครับ สวยมาก ฝากระโปรงเดิมนะครับ ตัวน็อตไม่มีการถูกถอดถูกไขนะครับ เป็นโครงสร้างบอดี้ป้ายแดงทั้งหมดนะครับ คันนี้คือรถป้ายแดงดีๆนั่นเองนะครับ แต่ว่าอ่าแค่เป็นจดทะเบียนแล้วนะครับ เป็นจดทะเบียนแล้ว เป็นป้ายสีขาวแล้ว นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ Toyota Legender นะครับ สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ขับสี่นะ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจสอบถามได้นะครับ ตัวรถพร้อมนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอรถ สามถึงสี่ เดือนเหมือนป้ายแดงนะครับ สนใจสอบถามได้เลย หรือจะเข้ามาชมรถตัวจริงก็ได้นะครับ กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ จริงๆแล้วมีให้เลือกตั้งหลายคันอยู่นะ มีทั้ง สองจุดสี่ สองจุดแปด นะครับ มีเยอะนะครับ Legender เนี่ยมีเยอะ มีหลายคันนะครับ ลองเข้ามาชมกันได้นะครับ รถต้องบอกว่าขาดตลาดนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ใครที่กำลังหาอยู่ด่วนเลยนะครับ ก่อนที่จะหมดนะครับสำหรับวันนี้ผมไอเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ